โอเคแล้วครับรถเร็วในที่102จากเชียงใหม่บริการกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ วันนี้น่าจะไม่ได้เบอร์อะไร สำหรับ102นี้ออกมุ่งหน้าไปแล้วไปจอดที่ชุมแสงฝั่งลำโพงคอนสวรรค์หนองพอซ่อง บ้านตาคีซ่องแคตอนเสมามี เป็นสถานีต่อไปครับ มีตามเบอร์หมายเลข4146ครับทำแต่เมื่อคืน4146ครับมา
ที่สถานีบางนาที่นี่สถานีบางนาคาดว่าทางที่ผู้โดยสารบางนาโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่เราติดตัวมาโปรดจากขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะบริษัทผู้โดยสารสถานีที่ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขบวนที่102เดี๋ยวเราส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกลางพิพิวัฒน์ที่ตรวจสถานโดยสารและประกันที่นั่งภายในขบวนรถไปที่เรียบร้อยด้วยนะคะ ขบวนนี้ว่าจากสถานีบางนาไปเราจะส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมแสงสถานีปากน้ำโพสถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
โอเครอบครับมา102